ความเดิมตอนที่แล้ว ใน Resident Evil Revelation
Previously on Resident Evil Revelations.
No.
ไม่
We're on the Queen Semiramis.
เราอยู่ที่ Queen Semiramis โอเคปึ๊บ
I don't have a signal.
ไม่เห็นมีสัญญาณเลย
Maybe we can fix it.
แต่จะซ่อมได้นะ โอ้
Are you two all right?
เรื่องของทั้งสองคนโอเค ไหม
We did it!
เราทำได้
Shit hit the fan here.
เกือบตายเนี่ย
All hell's about to break loose.
ทุกอย่างมันจะเริ่มชิบหายไปป่วงแล้ว ว่าโซล่า มันทำงาน
Satellites that destroyed Terragrigia.
ที่มันที่ใช้ทำลายเทเลทาเกีย
Boss! Get us out of here!
หัวหน้าพาเราออกไปหน่อย
Sorry,
โทษที
but I can't authorize that.
ทำไม่ได้ เอาแล้วชิบหาย ชิบหายแน่ episode เจ็ด Regia Solis แปลว่าอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้กดเล่นเลย เฮ้ย นี่เรืออะไร เอาเรือมัน เรือมันมีคนคุมเหรอ เรือมัน อ๋อ เรือมันลอย อ้างว้าง
Sir, what is going on?
ท่าน นี่เกิดอะไรขึ้นคะ
Uh, you're out of time, I'm afraid.
เออเธอไม่มีเวลาแล้ว ฉัน กลัวว่า
A rescue just isn't possible.
การช่วยเหลือน่าจะเป็นไปไม่ได้
Chris is traveling by sea.
คริส
He won't reach you in time.
คริสเดินทางอยู่คริสอยู่
Chris? He's all right?
เธอเขาโอเคเหรอ
No time to explain.
ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว
I'll do what I can to stop the attack.
เดี๋ยวจะ หาวิธีหยุดเรื่องนี้ให้
O'Brien out.
โอไบอันไปละเว้ยเนยเป็นวันที่เฮี้ยสุดเลย ไอสัตว์ช่วยไม่ทัน เพราะมันจะบึ้มแล้ว
Jackass here. The chief has filled me in on your predicament.
แค่แอดอยู่ นี่
There's only one thing you can do.
มีอย่างเดียวที่ทำได้
Confuse the satellite's targeting system.
ทำให้ระบบมันงง
How the hell do we do that?
ที่จะทำยังไง
I know everything about that ship.
จะรู้เรื่อง อะไรเกี่ยวกับเรือ
I can figure this out.
เดี๋ยว หาให้เดี๋ยวดู
Just get back inside for now.
ให้กลับเข้าไปข้างในก่อน
I'll radio you again soon.
เดี๋ยวอธิบายให้ทีหลัง คือมันจัดฉากควีนเซโนเบียแล้วก็รอบึ้ม แม่ รอบึ้ม ไอสัตว์ พี่หลับตาทำไมอะกลับมาที่นี่อีกแล้ว ที่ที่ลิฟต์กูโดนโจมตี โอ๊ยนั่น
Damn it.
เวยเอ้ย
Stopped.
มันหยุด อีกแล้ว หยุดอีกแล้ว พอแล้ว
I know what you have to do.
ต้องต้องใช้ยูเอ
You're gonna use the U A V.
วี
The U A V?
ยู เอวี
There's a drone plane on this ship?
มีโดรนอยู่ในเรือเหรอ
Yep, Veltro used it to carry out their attacks last year.
ใช่ โรโตรมันใช้เรือลำนี้ขนเมื่อปีที่แล้ว
It's in a container on the foredeck.
อยู่ในคอนเทนเนอร์
The U A V can discharge chaff that will throw off the satellite's targeting system.
อ๋อปล่อย แช ฟ เพื่อรบกวน สัญญาณของดาวเทียม
Okay. Foredeck is where we're going.
โอเค foredeck คือ สิ่งที่เราต้องไป
You better move fast. Quint out.
ต้องรีบนะควินไปแล้ว Get to the deck เอาล่ะ แล้ว deck front deck อยู่ไหน
Yes, I see.
ใช่
I'll do what I can to stop the Regia.
ต้องไปที่หยุด ต้องไปหยุดเลเลเคีย
Go.
โอ้ต้องไปละ ทางนี้ปะวะ
Do you want to die with Veltra or do you want to live?
ไปแกตายยังอยู่
Head to the foredeck!
ไปที่ foredeck
I'll do what I can here.
เดี๋ยวทำอะไรทุกอย่างได้ที่นี่
It's Raymond.
นี่ เลมอน
How does he know what we're trying to do?
อ๋อ มึงอยู่นี่เหรอ เขารู้ว่าต้องทำอะไรอ่ะกูมองไม่เห็นมึงโทษ มองไม่เห็นมึงไอ้สัส เดินตั้งนาน เกมนี้กูเล่นแล้วกูหลงทางตลอดเลย จริงๆ โอ้ย เปิดสิ เปิดหน่อย
Hurry, Jill. The U A V's in the foredeck.
เร็วเร็วเร็วจิว แป๊บนึง ทุบกล่องก่อนสิริมงคลโอเคปะ ผมมันให้เยอะว่ะกระสุนอะ ให้เยอะอย่างนี้ลางกูไม่ดีอีกแล้ว ไอ้ที่ตายใช่ไหมน่ะ เออ ตายก็ดี อย่าตื่นมาเลย กูไหว้ละ เฮ้ย อืม ไอ้พวกเหี้ยอยู่ ไหน อีกแล้ว ได้โปรดเถอะ อย่ามายุ่งกับกูเลย ปล่อยกูไปเถอะ เฮ้ย กูต้องลง เอ้ย ผิดทางไอ้สัตว์ เดี๋ยว ลงข้างล่าง จะวนกลับทางเดิมทำไมวะ ไม่ใช่กูหลงทางจริงๆนะเนี่ย กูเล่นเกมนี้ ปั๊บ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 เอาประตูแป้งพังเลย แม่งชนประตูพังเลย คือตายตาย วิ วิเฮีย เวน
More hunters?
ฮันเตอร์อีกแล้วเหรอ
All my worst enemies come back to hunt.
เหมือนกับว่าศัตรูที่กูเกลียดที่สุดมันจะกลับมาไล่กูอีกแล้วเดี๋ยวเนี่ย พวกเฮียนี่ก็ โอ้โห พวกมึงก็เนาะ ตายเหอะ เออ ตายสักที พูดงี้ดีกว่า เฮียต้องออก อุ๊ย ไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ย กี่ตัว อุ๊ย ชิบหาย ตายปะเนี่ย โอ้ยยังยัง แต่กำลังจะตาย สัตว์กูจะตายแล้วเนี่ย ต้องการยาด่วนๆ เวยเอ้ย ไปที่อะไร บริดเด็ก เอ่อ ตัวเด็ก อ่ะอ่ะเด็ก ไปเด็ก จะไปบิดทำไม ใช่ไหมล่ะ
Where's the U A V?
ยู เอ วี อยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้ หายาให้กูก่อน please หายาก่อน ยา หายาก่อน โอเค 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 พอดี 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 ใช้เลย อุ้ยเฮีย แม่งเอ้ย มีอีกแล้ว เออ Quick Scope Quick Scope Codex ยู เอ วี ใน น่าจะในรังนั้นนะครับ สับไม่โดน โอเค เดี๋ยว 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 คอนเทนเนอร์นี้ใช่ไหม เก็บของก่อน ว่าจะยังไง เก็บของก่อน เดี๋ยวไม่มีโอกาสได้เก็บอีก เออ โอเค คอนเทนเนอร์นี้ เปิดทางไหนอะ เปิดด้านไหน โอเค นั่นไง ยู เอ วี ฆ่ามันให้หมดก่อน ได้เลย จัดให้พี่ ยิงไข่แม่ง หมดยัง หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วก็ดี เปิดแล้วกัน
There's the U A V. Take out the hostiles.
โอ้ยเฮียเฮียเพื่อนจะถามว่าหมดหรือยัง ชิบหาย เยอะชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเฮีย อุ้ย แม่งเอ้ย กูกลับมาสภาพเดิมเพราะพวกมึงเลย เวน กลับมาสภาพเดิมเพราะพวกมึงเลยเนี่ย โอ้โห แม่ง เล่นดักกูอีก พวกเฮียนี่ ได้แป๊บนึง ได้ของหาของก่อน เออ แม่งเลย เดี๋ยว เดี๋ยว อืม มึงสักตัว เอามึงไปก่อนคนแรก โอ้ย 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 จะตาย จะตายของจริง อย่า อย่าเข้ามา ออกไป โอ้โห เล่นให้กูปางตายเงียบสักที
Finally, some peace and quiet.
เอ้ย เออ
Over here.
นี่ไง
Thank God.
ขอบคุณพระเจ้า เอฟ บี ซี ศูนย์ เอฟ บี ซี ตีหนึ่ง เจ็ดนาที ซี วี โอ ไบร อาร์ โอ ไบอัน ด้วย
Huh.
อ๋อ
What could the B S A A want with me?
บี ซี เอ ต้องการอะไรจากฉันอีก อ่า
Ah, how long has it been?
เป็นยังไงบ้างฮะ
One whole year.
หนึ่งปีเต็ม
I hate to disappoint,
เกลียดนะที่จะผิดหวังอะแต่นายสายไปแล้ว
but you're too late.
อ่า ไอ้เหี้ยนี่ แน่นอน ไอ้เหี้ยนี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ป้า ตีหนึ่งแปดนาที โอ้ ประกอบเสร็จแล้วเหรอ โอเค
We need this launched as far as possible.
เราต้องให้มันยิงไปให้ไกลที่สุดที่จะทำได้
All set to go.
โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้ว
Better late than never.
วิรีเลือดให้เหรอ โอ้ ขอบคุณมาก
Quint, we're good to go.
ควินเราพร้อมแล้ว โอ เค
Okay, the remote pilot controls are in the ship's hold.
รีโมทคอนโทรลอยู่ในเรือ
That's why it's remote. Go through the side deck to get to the hold.
ไปที่ side deck แล้วก็ ไปจุด
You could have told us sooner.
ถ้าจะบอกเร็วกว่านี้นะอีเวน
Jeez.
control room อยู่ไหนวะ control room ตรงไหนอีก โอ้ย
You're wondering why I've deployed Regia Solis?
คิดเดี๋ยวว่าทำไมถึงทำเลเจียโซลิส
Yes. What's got you spooked?
ใช่
Isn't it a little premature to call down the wrath of God?
นายตื่นตัวอะไร อืม อืม
Satellite targeting system. Enter authorization.
ล็อกเป้าเรียบร้อยเตรียม
The time has come, O'Brien.
พร้อม เวลามาถึงแล้วโอไบรอัน
Abandon hope, all ye who enter here.
อ๋อไอ้นี่มันอยู่เบื้องหลัง มันเป็นกลุ่มกลุ่มเบกทิส
Authorization approved.
เชี่ย
Firing laser.
กำลังยิงเลเซอร์ในสามสิบวิเฮียเออว่ะไอ้เฮียนี่กลุ่มนี้
I've calculated how much time you have. Sending it now.
กำลังส่งเวลาไป
Hey, are we gonna make it?
โอ้ เราจะทำได้ไหม ได้อยู่แล้ว ตราบใดที่ไอ้ข้างหน้ากูมันตายอ่ะ ไม่ต้องร้องร้องทำเหี้ยอะไร วิ่งเลย
Keep going. We don't have time to play with monsters.
รีบไป ไม่มีเวลามาเล่นกับไอ้พวกปีศาจแล้ว ระหว่างทางก็ขอนิดนึง เวลาทุกนาทีมีค่า แต่มีถังระเบิดพวกนี้
Run, Jill. Don't slow up.
อย่าช้าสิวิ่งเร็วไอสัตว์ไม่ตายช่างหัวมึงแล้วกันอีเวนช่างพ่อมึงโอ๊ยช่างพ่อมึงเดี๋ยวขอนัดหนึ่งเออแกแหละไม่มีเวลาแล้วโอ๊ยอย่ามายุ่งกับกูโอ้ย
Things are heating up.
ทุกอย่างมันเริ่มร้อน
Heating up. Parker, we have very little time.
โอ้ยก็เนี่ยเวลานิดเดียวเองมียาปะสวยไปเข้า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 ไปเร็ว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 เดี๋ยวชิบหาย อย่า หยุด อุ๊ย สัตว์ มาอะไรตอนนี้พี่ โอ้ย สามนาที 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 ไปไปไปสามนาที ไปไปลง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 สามนาที ตายหาหมดแน่ไอ้สัตว์ เออมึงส่งมาตายอ่ะ แล้วไอ้พวก เอฟ บี ไอ้พวก เอฟ บี ซี ที่มันส่ง มา
We're out of time.
แล้วไม่มีเวลาแล้ว
Come on, you don't want to die here, do you?
เร็วสิ ไม่อยากจะตายที่นี่ใช่ไหมล่ะ ก็ลิฟต์มันลงอยู่อ่ะ เอามึงดิ ลงนานจังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลิฟต์นานเกิน
Hurry it up! We're out of time!
เร็วสิไม่มีเวลาแล้วอีกสองนาที อะไร อ๋อยังไงห้องนั้น ข้างล่าง เจ็ดเคแล้วพวกเฮียนี่ อุ๊ย เลเชล
Don't you ever quit?
ทำไมมึงไม่ตายวะไอ้เชี่ยนี่ ทำไมมึงไม่ตาย มึงไม่ตาย ที่นี่ก็ไม่ตายสัตว์ เลเชลแม่งก็ไม่ตายอีก อะไรอ่ะ นี่ไม่ใช่ flight control room
Remote pilot control.
อยู่ไหนวะ ข้างล่าง ข้างล่าง โอ้ย แล้วมาเก็บของแค่นี้นะ เอาจริงดิ เพื่อเหี้ยอะไร ไงต่อ พามันกั้น โอ้ย สองนาที ไม่ทันแน่เลยวะเอ้ย ไอสัตว์กูจะ โอ้ย ไอเลเชล มึงเลิกเล่นกับกูได้ไหม อีอก อีหน้าอก อี อีอีอกซิลิโคนไอสัตว์ โอ้ย มึงก็ อ่ะกูให้นัดเดียว ลง ไป ลง ลงทุกอย่าง ลงได้ลง วิ่งได้วิ่ง เลี่ยงได้เลี่ยง โอ้ย เจ็บ ที่เลเชลแม่งจองร้านจองผ่านกูชิบหายเลย เลเชลไอ้สัตว์ เอ้ย ยายายามึงกับดัก ปีนได้ปะไม่ได้ ช่างแม่ง เฮ้ย เลเชลไอ้เหี้ย ยายาเลเชล เลเชล เลเชล เลเชลไม่เวลามาเล่นกับมึงแล้ว อุ้ย ตัวเหี้ย ไอ้เหี้ย กูตาย ไอ้สัตว์กูตาย โอ้โห เลเชล ไอ้ยักษ์ โอ้โห หลบจะหลบ หลบ หลบให้กูหน่อย เออ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ลาขาดไอ้พวกเหี้ย ไปได้ไอ้สัตว์ <laughs> นัดเดียวพอ นิดเดียวพอแล้วกูไปเลย ไม่มีเวลาแล้ว นาทีเดียว อุ้ย มาทำเหี้ยอะไรกัน มาคงมาคง สัตว์ มาทำเหี้ยอะไรอ่ะ สัตว์เฮ้ย
These are the controls.
นี่ไง พวกแผงควบคุม ไหน นี่เหรอ
Come on,
เร็วสิ
make it.
เร็วหน่อย โอเค นี่ไง สตาร์ท สตาร์ท สตาร์ทแล้ว ป้าย ชู่ บินแล้ว ยู เอ วี ออนไลน์ ฮะ ไปแล้ว ยู เอ วี ปล่อยแชฟเนี่ย รบกวนสัญญาณ ถ้ามันล็อกที่อื่น อ่า ล็อกแล้ว เออ อันนี้ก็ไม่รู้เรื่อง ก็ยิงไปเลย แต่ไม่ใช่เรือนะ ตรงอื่น โห ข้าง โห แม่งเผา ข้างๆเรือเลย รอดตายแล้วกู เฮ้ย แต่มัน แต่มันมีกระแสน้ำมันกวาดแสงอาทิตย์มัน โอ้ ฟัก ชิบหายแล้ว โอ้ เรือเข้าสู่พายุลูกใหญ่ เฮีย ชิบหายตายห่า แล้วเจอกันใน chapter ต่อไป สำหรับ Resident Evil Revelation นะผมเจอกันครับทุกคน